ขึ้นชื่อว่าเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ใครๆหลายคนรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ทานอร่อยมันเป็นของว่างอย่างดีเยี่ยม และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วย มะม่วงหิมพานต์ประกอบไปด้วยมีเส้นใยอาหาร วิตามิน B2 B9 ธาตุเหล็กโพแทสเซียม ซีลีเนียม และมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเป็นต้น ประโยชน์ของมะม่วงหิมพานต์ได้แก่ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยเสริมสร้างสุขภาพฟันและเหงือกให้แข็งแรง ช่วยลดความดันโลหิต สามารถต่อสู้กับไมเกรนได้ ป้องกันการก่อตัวของโรคนิ่ว ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นต้น ข้อควรระวัง ผู้ที่แพ้ถั่วอาจต้องมีการปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานเสมอ เพื่อป้องกันอันตรายที่ก่อให้เกิดกับร่างกายได้ พบกับสาระความรู้ดีได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตรงนี้ด้วย สวัสดีค่ะ